สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชน WinRockeR Channel นะครับผมวันนี้อยู่ในช่วงหัดใช้เอว How to นั่นเองนะครับผมหัดใช้เอว How to นะครับจะเป็นรายการน้องใหม่ในช่องของเราเลย คลิปนี้จะเป็นหัดใช้เอว How to อี พี แรกหัดใช้เอว How to คืออะไรนะครับจะเป็นการสอนวิธีการปาดจาระบีหรืออะไรที่เกี่ยวกับ skateboard จะเหมือนแบบสอนแบบเบ็ดเตล็ดนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับผมหัดใช้เอวเรามีกลุ่มแล้วนะครับเป็นหัดใช้เอวทีมอยู่ทางนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับคือหัดใช้เอวทีมส่วนสำหรับคนที่อยากสนับสนุนรายการหัดใช้เอวหรือว่า WinRocker เรานะครับผมสามารถสั่งซื้อสติกเกอร์เพื่อเป็นการสนับสนุนรายการได้ด้วยนะครับก็เข้าไปที่หัดใช้เอวแฟนเพจนะครับผมก็คือไอ้ธนพลเซิร์ฟสเก็ตนะครับตรงนี้นะครับผมเข้าไปสั่งซื้อสติกเกอร์ได้นะครับทุกการอุดหนุนนะครับจะเป็นการสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะ วันนี้นะครับผมเราได้ผู้ใหญ่ใจดีจากทาง Move สี่สิบเก้า นะครับส่งกระเป๋าตัวนี้มาให้ใช้นะครับแล้วก็ผมบอกเลยกระเป๋าตัวนี้ใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่เกินนะครับข้างในตรงนี้ผมจะบอกก่อนเลยดีไซน์นะครับตรงนี้นี่จะมี คำว่า ดี ไอ ตรงนี้นะครับใครที่ซื้อก็สามารถ custom ชื่อของเราบนนี้ได้เลยนะครับตรงนี้คือโลโก้ของทางร้านนะครับมีช่องเยอะมากจากที่ผมลองเปิดดูนะครับช่องเยอะแบบเอาไว้ท้ายรถอะคือเก็บได้ทุกอย่างครับเก็บเสื้อผ้าก็ได้นะครับเวลาจะเราจะออกทัวร์ไปต่างจังหวัดอย่างนี้นะครับก็เก็บเสื้อผ้าไว้ในนี้ก็ได้แล้วก็ใส่บอร์ดในนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านขวาก่อนเลยนะครับด้านขวาจะมีช่องให้เก็บสองช่องนะครับมีเส้นแบ่งกลางไว้นะครับไม่ให้ของมาปนกันนะครับช่องด้านนี้เป็นตะข่ายนะครับด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็เก็บของได้เหมือนกันนะครับเหมือนแบบว่าเราเก็บโทรศัพท์ไว้ด้านนี้อะไรอย่างนั้นนะครับเปิดมาเออ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องยาวๆนะครับให้เราเอาไว้เก็บรองเท้าของเรานะครับในช่องนี้เก็บได้ไหมเก็บได้เลยไหมนี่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 ไง ไว้รองเท้าได้หนึ่งคู่สองคู่ยังได้เลยนะครับไว้สองคู่ยังได้เลยอ่ะคุณผู้ชมใหญ่มากแล้วก็ตรงนี้ก็มีซอฟนะครับกันกระแทกนิดนึงโหซิปเขาแม่งโคตรดีเลย โอเคมาถึงส่วนของด้านหน้าอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้เป็นซิปเหมือนกันนะครับผมเอาไว้เก็บของเล็กๆนะครับเช่นเหรียญอะไรพวกนี้นะครับเก็บตรงนี้ได้นะครับเป็นช่องเล็กๆมาด้านหน้านะครับตรงนี้อย่างที่บอกครับใครที่สั่งซื้อนะครับก็สามารถ custom ชื่อของเราตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวก่อนใครที่สนใจตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยใส่โค้ดแบบนี้นะครับ ไอ ศูนย์ ห้า นะครับจะได้โปรโมชั่นนะครับลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่มาจากรายการนี้จะได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโค้ดขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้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 อ่าโอเคไปที่ช่องต่อไปนะครับช่องนี้ เปิดมาเปิดเก็บของได้เหมือนกันนะครับโอ้โหช่องนี้ใหญ่เลยครับนี่ตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับหนึ่งช่องด้านต่อมาอันนี้เป็นสองช่องเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับนี่มีเส้นแบ่งกลางนะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถเอาไว้เป็นที่ถือก็ได้นะครับเปิดมาครับช่องนี้เหมือนฝั่งนู้นไหมเปิดได้ครึ่งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เอาไว้เก็บของนะครับนี่ ตรงนี้ เก็บหมวกก็ได้นะเนี่ยตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นี่ ช่องใหญ่อยู่นะครับ เก็บของยิบย่อยนะครับ เก็บถุงเท้าอะไรอย่างนี้ของเราก็ได้นะครับผมไปครับ มาแกะตรงกลางกันไอ้ก่อนเข้าไปถึงข้างในมาดูข้างหลังก่อนนะครับ นี่ด้านหลังตรงนี้นะครับ มีตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็ข้างในเก็บของได้นะครับ มีซิปข้างล่างด้วยเผื่อเราจะนี่ให้มันทะลุออกมาอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ติดตีนตุ๊กแกนะครับ ตรงนี้ก็เก็บของได้ โอ้โหช่องเขาเยอะเยอะป่ะมิก
เยอะจริง
เยอะจริง เปิดมานะครับตรงกลาง นี่คือข้างในครับ นี่คือของที่เขาจะให้มานะครับ นี่คือสายที่เราสะพายกระเป๋าตัวนี้กับเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ กับตรงนี้ มับนี่ครับ แล้วเราก็สะพายแบบนี้ได้นะครับผม ราคาตัวนี้ไม่แรงนะครับ ผมบอกก่อนเลย ราคาตัวนี้ไม่แรงนะครับ แล้วก็ได้ของนู่นนี่นั่น accessory มาเยอะมาก ด้านในครับ ตรงนี้ครับจะมี tag นะครับ เขียนว่า move สี่สิบเก้า อยู่นะครับ แล้วก็มีช่องให้เก็บของได้นะครับ ตรงนี้เสียบเสียบได้นะครับปากกงปากกาอะไรอย่างนี้นะครับ ช่องข้างในตรงนี้มีช่องอีกหนึ่งช่องนะครับหนึ่งสล็อต ตรงนี้ก็รวมเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสล็อตนะครับใหญ่ๆ แล้วก็ตรงกลางครับมีเส้นแบ่งนะครับ มีตัวล็อกระหว่างบอร์ด เก็บบอร์ดได้สองอันข้างใน หรือว่าจะใส่บอร์ดด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเก็บเสื้อผ้าเราอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เก็บ safety แน่นอนปึ๊บ เป็นกระเป๋ามีตะข่ายนะครับ ใหญ่ ๆ เลยนะครับ ตรงนี้นี่เก็บของได้นะครับอ่าฮะโอ้กระเป๋าเขาสวยจริงๆเว้ยแล้วก็นี่ อันนี้ก็เป็นฝั่งของรองเท้าเราโอเคประมาณนี้สำหรับข้างในมีโฟมนะครับกันกระแทกอยู่เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวของเราเสียหายนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจตัวนี้นะครับ มีโค้ดลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโค้ดจะขึ้นตรงนี้ให้อีกครั้งนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากหัดใช้เอวด้วยนะครับ โอเคสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถทักไปที่เพจ Move สี่สิบเก้า ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้นานๆเลย กระเป๋าตัวนี้นะครับ จะมีตัวเล็กอีกนะครับ จะมีคลิปรีวิวแยกให้เป็นตอนที่ไปหัดเชลตลอนทัวร์นะครับยังไงรอติดตามชมนะครับหัดเชลตลอนทัวร์นะครับจะลงทุกๆวันจันทร์นะครับของอาทิตย์ที่นี่มีคนถามกันเยอะมากเลยนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับที่นี่คือน้ำตกผิวจันทบุรีนะครับยังไงฝากติดตามหัดเชลตลอนทัวร์ด้วยนะครับคลิปดีแน่นอน คลิปนี้หัดเชล how to นะครับจะมาสอนการปาดจระบีลงบนสปริงนั่นเองใครที่ยังปาดจระบีไม่เป็นบนสปริงนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ truck หลังก่อนนะครับ truck หลังนะครับวิธีการที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุก truck ที่เป็น bushing นะครับรวมถึง skateboard ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ถามว่าผมถือเทียนทำไมนะครับการที่เราใช้เทียนนะครับดีตรงที่เทียนไม่เก็บฝุ่นนะครับหรือว่าจะเป็นแว็กหรืออะไรก็ได้นะครับเอาไว้ถูกับตัว bushing หรือว่าอุปกรณ์ที่เราไปเล่นไปกายอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งที่ผมแนะนำเป็นเทียนที่ถูกับ bushing คือ หนึ่ง ไม่เก็บฝุ่นนะครับสองคือไม่ออดแอดเพราะฉะนั้นนะครับผมจะแนะนำเป็นตัวเทียนนะครับหรือว่าจะใช้เป็นจระบีก็ได้อันนี้แล้วแต่คนที่จะถนัดแล้วกันนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นเทียนนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีการใช้เทียนกับ bushing ด้านหลังก่อนนะครับเริ่มกันนะจ๊ะคนสวยหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อเอาออกมา หมุนทวนเข็มนาฬิกาโอเคหลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะครับให้เราเอาตัว truck ออกมาเลยครับนี่เมื่อกี้ยังไม่ทันหมุนอะไรเลยออนแอดซะแล้วเราหยิบเอา truck ออกมาก่อนนะครับตัวประกอบตัวนี้คือด้านบนนะครับด้านบนจะมีแหวนรองนะครับผมแหวนรองแบบนี้ข้างบนเราจะแยกไว้นะครับกับตัวข้างล่างนะครับให้เราออกมาให้หมดเลยนะครับนี่สังเกตไหมครับมันจะแห้งมากๆเลยนะครับอ่ะเราแยกมานะครับหลังจากนั้นตรงนี้นะครับจะเป็นคราบอะไรอยู่ก็ตามไม่เป็นไรนะครับให้เราเทียนนะครับไม่ต้องสนใจนะครับว่าตอนที่เราทำเนี่ยมันจะเปอะปะไหมนะครับให้เราถูไปเลยนะครับนี่ถูแบบนี้นี่ อ่าให้เราถูแบบนี้ไปเลยนะครับ มันอาจจะดูสกปรกนะครับตอนทำแต่พอเราเล่นไปปุ๊บเทียนพอโดนความร้อนปุ๊บมันจะละลายไปเองนะครับ อ่าแล้วเราก็ถูกับตัว kingpin ไปเลยครับนี่ อันนี้คือตัว kingpin นะครับเสาตรงกลางให้เราถูแบบนี้ไปเลย ปึ๊บส่วนในตัว pivot ตรงนี้นะครับผมแนะนำนะครับก็ถูไปเช่นเดียวกันนะครับถูแบบนี้นะครับให้ตัวฝนฝนเทียนๆนะครับลงไปข้างล่างนะครับ นี่แบบนี้หลังจากที่เราเสร็จตรงนี้แล้วนะครับให้เราเอาตัวข้างล่างมาก่อนเลยนะครับดึงออก เอาเฉพาะตัวฐานข้างล่างก่อนนะครับวนแบบนี้ไปครับลงยาครับลงยา อ่าฮะ ลงไปปุ๊บถูทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นี่แบบนี้ ถูไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาตัวนี้ลงไปครับมับ bushing ครับเอา bushing มานะครับถูไปเลยถูตามขอบนะครับตามขอบหรือว่าถูไปตัวของทั้งหมดเลยก็ได้เหมือนกัน นี่แบบนี้ มับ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 ข้อดีของเทียนนะครับคือการไม่เก็บฝุ่นนะครับเอาลงไปหลังจากนั้นนะครับมาที่ตัว truck เราครับถูที่ตัว pivot นะครับตรงนี้ถูที่ตัว pivot ไปเลยนะครับอันนี้คือเอาให้มันรอบๆนะครับถูตรงตัว pivot แล้วนะครับให้เราถูตรงด้านนี้สองด้านด้วยนะครับแบบนี้ มาบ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 แบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งแบบนี้ มาบ มาบ มาบหลังจากนั้นเพิ่มเราลงครับตัว truck ลงปกติเลยเหมือนการประกอบ truck ครับหลังจากนั้นครับเอา bushing มาอีกด้านหนึ่งนะครับทุกครั้งที่เราปรับแต่งช่วงล่างของสเก็ตนะครับให้เราจำส่วนประกอบไว้ด้วยนะครับว่าตรงไหนประกอบตรงไหนนะครับเพราะว่านี้สำคัญมากหลังจากเสร็จตรงนี้นะครับให้เราเอาลงไปเลย ปึ๊บแบบนี้นะครับอาจจะดูป๊าๆหน่อยนะครับตอนนี้แหวนรองครับมาเลยครับถูไปเลยปึ๊บลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงไป วืบเสร็จสำหรับ truck หลังนะครับแล้วเราก็เอาน็อตลงไปแล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ เชือบ เชือบอาจจะยังดูป๊าๆอยู่นะครับแต่อาการน็อตแอดก็จะหายไปตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเอาจริงผมก็อยากแนะนำอันนี้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่แบบกลัวบางคนแบบมองว่าแบบมันจะเลอะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวเลอะนะครับพอเราพอเราทำเสร็จใช่ไหมครับคุณผู้ชม เราก็ปาดนะครับ ก็ปกตินะครับเราก็เล่นได้เลยข้างหลังนะครับสังเกตได้เลยจะไม่ออดแอดแล้วนะครับนี่เห็นไหมด้านหลังไม่ออดแอดแล้วเห็นไหมครับมันเป็นวิธีที่ง่ายนะครับแล้วไม่เก็บฝุ่นนะครับไม่เลอะเพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำจากไอเอง โอเคครับต่อไปนะครับจะเป็นตัวยากของเราแล้วนะครับด้านหน้านะครับเราจะแนะนำให้ใช้จาระบี แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้หาเจ้า How to เรานะครับ หลังจากที่คนได้ดูคลิปของวันพุธที่ผ่านไปแล้วนะครับ เราจะได้เห็นน้องฟิลนะครับในการโชว์ energy ต่างๆ ของตัวน้องฟิลนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับเราจะให้น้องฟิลเป็นคนสอนการปาดจระบีด้านหน้านะครับ เราจะมาดูกันว่าน้องฟิลจะสอนให้ทุกคนเข้าใจไหมนะครับ แล้วถ้าน้องฟิลสอนไม่เข้าใจนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะหักเงินเดือนน้องฟิลนะครับผม เพราะฉะนั้นเชิญน้องฟิลหน่อยครับ น้องฟิล
ครับผม
นี่คือน้องฟิลนะครับผมจีบได้นะครับ <laughs> โอเค น้องฟิลครับ น้องฟิลรู้วิธีการปาดจระบี truck slide มาคร่าวๆแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่เคยครับ
เคยลองไหม ไม่เคยลอง
<laughs>
ข้างหลังพี่ทำเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับผม
เหลือแค่ข้างหน้าแล้ว
ได้ครับผม
โอเค เจอกันสู้ๆครับผม สู้ๆ
โอเคนะครับ ทีนี้ก็ตัดเข้ามาสู่ช่วงของฟิลแล้วนะฮะ ซึ่งพี่ไอซ์เขาก็ได้เกริ่นไปคร่าวๆแล้วนะฮะ อุปกรณ์อย่างแรกนะฮะที่เราใช้ก็คือเป็นแน่ๆเลยฮะ skate tool ครับผม ต้องใช้อยู่แล้วฮะ แล้วก็เป็นจาระบีครับผมจาระบีขาวนะฮะ แล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เออเป็นหกเหลี่ยมฮะ เอาไว้ขัน ก็มีหลายเบอร์เลยนะฮะ
ผมจะแนะนำนะครับ การที่เรามีไขควงแบบนี้เขาเรียกว่า Skate Tool Giant นะครับ Giant Skate Tool อันนี้อันละร้อยนะครับ ซื้อจากสำเพ็งที่ไหนก็ได้นะครับ ใช้เบอร์เบอร์นี้คือเบอร์สิบเจ็ดนะครับ
เดี๋ยวเรามาขัน truck ออกกันก่อนดีกว่าเพื่อความสะดวกสบายในการปาดจาระบีนะครับผมขั้นแรกก็กลับบอร์ดมาก่อนครับขันน็อตออกก่อนขันเป็นสองตัวหน้าออกก่อนนะครับผมแล้วค่อยตามด้วยสองตัวหลังเพราะว่าสองตัวหลังจะมีตัวนี้ล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราทำตัวหน้ากันก่อนดีกว่าตัวข้างหน้าใช้เป็นเบอร์หกเหลี่ยมที่มากับ skate tool เลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมจะใช้เป็นตัวนี้แทน โอเคเดี๋ยวเราขันออกกันดีกว่าการขันออกนะครับคือการทวนเข็มนะครับนี่นะครับ ขันไปเลยครับ ใส่ให้พอดีอย่าใส่เบอร์ที่แน่นเกินหรือหลวมเกินนะครับจะทำให้น็อตหวานแล้วน็อตเราจะเสียได้นะครับผม โอเคนะครับทีนี้มากันที่แถวที่สองโดยแถวที่สองเนี่ยเวลาเราคลายน็อตนะครับต้องจับตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เราถอดน็อตสี่ตัวออกมาแล้วนะครับก็จะได้เป็น truck แบบนี้เลยแล้วก็ได้เป็นลูกยางลูกยางนี่ต้องดูดีๆนะครับเวลาใส่ดูดีนะครับว่าเป็นด้านไหนเพราะว่าสองด้านเป็นเหมือนกันนะครับด้านที่มีนูนๆขึ้นมานี่เอาไว้รองรับกับตัวสไลด์นี่นะฮะให้มันเข้าร่องนี่นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาขันตัวน็อต kingpin ตัวใหญ่ออกก่อนเลยนะครับผมโดยตอนที่ขันเนี่ยก็โอเคใช้เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ หมุนยาวๆหมุนยาวๆ โอเคนะครับหลังจากที่เราถอดตัวนี้ออกมาแล้วนะครับคือเป็นตัวนี้มันจะมีตัวนี้อยู่ซับรองข้างล่างด้วยครับตอนถอดก็ระวังกันด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเละเอาโอเคเรามาดูกันส่วนนี้ดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเลยฮะน็อตแล้วก็มีเป็นแหวนรองฮะสองตัวแล้วก็ลูกปืนซึ่งลูกปืนตัวนี้เราจะอัดจระบีเข้าไปนะฮะสองฝั่งเลยนะครับแต่เดี๋ยวค่อยอัดเรามาส่วนอื่นกันก่อนมาที่ส่วนตรงนี้ฮะถอดออกได้เลยครับผมไม่มีอะไรเลยนี่ได้เลยครับผม
ตรงนี้ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่สปริงเกี่ยวกับตัว truck ไว้นะครับ เพื่อให้มีการยืดหยุ่น
นี่ฮะโอเคครับผมมากันที่ส่วนต่อไปครับผมนี่นะครับถอดออกมาเลยก็เป็นลูกปืนอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มีแหวนสองสองชิ้นแล้วก็มีปืนฮะเดี๋ยวเราต้องเอาจระบีอัดเหมือนกันนะครับผมโอเคฮะมาที่ขั้นที่ส่วนต่อไปนะฮะจะเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะซึ่งอยู่ข้างในเบาะนะฮะซึ่งตัวนี้เราก็ต้องอัดจระบีต่อไปถอดสปริงได้เลยฮะก็คือ คลายน็อต bushing ออกนะฮะคลายน็อตพวกนี้ออกเลยนะครับผม โอเคนะฮะหลังจากที่เราขันน็อตออกไปแล้วก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ฮะก็จะมีแหวนรองนะครับเป็น bushing นะฮะนี่ครับผม ซึ่ง bushing เราก็ใช้จาระบีอาจก็ได้หรือไม่ก็ใช้เทียมที่พี่ไอได้แนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับผมนี่ก็จะได้เป็นสปริงมาเยิ้มๆเลยนะฮะตัวนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสู่ช่วงการปาดกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับขอตัวที่เราต้องปาดจาระบีลงไปนะฮะจะมีอยู่ประมาณห้าตัวด้วยกันนะครับผมจะเป็นตัวสปริง bushing ลูกปืนสองตัวครับผมแล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มปาดกันเลยดีกว่านะครับ ปาดไว้บางๆพอครับไม่ต้องหนามากก็ได้ปาดให้ทั่วๆเลยนะฮะ โอเคนะครับปาดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็จะเละๆหน่อยครับผมแต่เราไม่ต้องกลัวครับผมปาดไปครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของมันเราวางไว้ก่อนเดี๋ยวเอาทิชชู่มาวางไว้ดีกว่าต่อไปก็คือเป็นสปริงนะครับผมโดยสปริงเนี่ยเราจะปาดรอบๆเลยครับปาดเยอะๆเลยครับสปริงครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวจระบีหมดครับปาดลงไปเลยครับผมลูกปืนนะครับผมตัวนี้เอ่ยเป็นลูกปืนใหญ่ลูกปืนใหญ่ <laughs> แล้วที่เราจะปาดเข้าไปทั้งสองฝั่งเลยครับผมแล้วก็หน้าทั้งหลังเลยปาดไปเยอะๆครับไม่ต้องกลัวเปลืองโอเคครับหลังจากที่เราปาดตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ประกบไว้แล้วก็วางไว้ก่อนแล้วไปกันที่ตัวต่อไปครับผมต่อไปนะครับเป็นตัว bushing นั่นเองลูกยาง bushing โดยที่เราจะเลือกใช้จระบีหรือเทียนก็ได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมโอเคแต่ว่ารอบนี้เราใช้เป็นจระบีเพื่อให้ดูว่าเนี่ยใช้ได้จริงนะหยิบขึ้นมาแล้วก็ปาดเข้าให้ครับผม นี่เลย นะครับโอเคเรามาประกอบกันดีกว่าเราจะเริ่มจากตัวนี้กันก่อนนะฮะขั้นแรกเราจะใส่สปริงเข้าไปในช่องนี้นะครับผมเราจะร้อยสปริงเข้าไปจากข้างล่าง ใส่เข้าไปร้อยจากข้างบนเข้าไปก็ได้ให้มันอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเค นี่นะครับ ใส่ตามผมมาเลยนะครับผมใส่สปริงร้อยเข้าไป นี่เลย จืด ตัวขั้นตอนนี้อาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับผมโอเคหลังจากใส่เข้าไปแล้วเราก็ดึงไปให้สุดเลยครับผมสิ่งที่เราต้องใส่ต่อไปก็คือตัว bushing นะครับใส่เข้าไปให้สุดเลยนะครับผมหลังจากใส่ bushing เข้ามาแล้วนะครับก็ใส่เป็นตัวแขวนเข้าไปต่อเลยแล้วก็ทำการขันน็อตได้เลยครับผม โดยขั้นตอนนี้เราอย่าเพิ่งขันน็อตแน่นก็ได้นะครับผมเพราะเดี๋ยวเราจะต้องคล้องตัวนี้เข้ากับตัว นี้นะครับผมแล้วก็ใส่ไว้ไม่กันมันหลุดไว้ก่อนนะครับใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ นี่ใส่เข้าไปเลย ปรับ แล้วตามด้วยตัวนี้นะครับดูที่คล้องดีๆนะครับผมให้มันตรงกับตัวทีของสปริงนี่นะครับผมแล้วก็จะคล้องเข้าไปนี่นะครับใส่ลูกปืนเข้าไปด้วยนะครับผม นี่เลยแล้วตามด้วยตัวนี้ อ๋อตอนแรกผมลืมบอกไปนะครับผมชิ้นส่วนของลูกปืนอันเล็กข้างบนจะมียางรองมาให้ด้วยครับผม ยางรองตัวนี้เลยแต่ตอนผมถอดออกมาไม่หลุดออกมาด้วยครับผมใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ตามด้วยลูกปืนเลยครับผมแล้วก็ตามด้วยน็อตนี่เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เป็นน็อตตัวข้างหลังนะครับใส่เข้าไปหลังจากนั้นก็ขันน็อตให้เข้าที่นะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราขันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ตอนขันผมลืมบอกไปนะครับผมว่าต้องเอาตัวนี้ใส่ลงไปนะครับผมแล้วก็จับไว้เฉยไม่ต้องไปไม่ต้องไปยุ่งตัวนี้เลยครับแล้วก็ขันตัวนี้ลงไปแล้วก็ให้มันแน่นๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปรับกันอีกทีตอนที่ใส่กับเจ้าตัวบอร์ดนะครับว่าเราจะเอาแข็งมากขนาดไหนหรืออ่อนขนาดไหนนะครับผมเราไปใส่ในบอร์ดกันเลย
กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบ drip สัตว์และกูน่ะคำวิน้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์ I just wanna know tell me your พิกัดไอ้สัตว์ I'm going all time มึงเป็นมิตรสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่กูไม่ลอบกัดส่วนมึงอะมีกันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยสัตว์อาจจะมีกันน้อย แต่กูคนร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มึงบอกมีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัตว์ Love someone มัน Mary Jane but she got let me away I'm gonna up like she the way you tell me bamboo เกเร I'm gonna up like me the way I'm apologize I'm a whole okay gonna tell you what you go pit way say anyone what you know obey เสือตัวละแสน I'm long eBay เพลงที่กูฟังกูฟัง weekend
โอเคครับผมหลังจากจบคลิปนี้นะครับบอร์ดสไลด์นะครับตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ S Project เลยนะครับ S Project นะครับบอร์ดดีแบรนด์ไทยบอร์ดอะไรแบรนด์โคตรดีนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมกระเป๋า Move สี่สิบเก้า ตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจใครใส่โค้ดนะครับ ไอ ศูนย์ ห้า นะครับผมลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนะครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมใครสนใจนะครับมีหลายอย่างให้เลือกซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปดูที่หน้าเพจตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือหน้าเพจนะครับ นี่คือหน้าเพจนะครับใครสนใจเข้าไปดูที่หน้าเพจได้เลยที่สำคัญเอาตัวนี้ชื่อผมด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้า see you.
กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบ drip สัตว์และกูน่ะคำวิน้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์ I just wanna know tell me your พิกัดไอ้สัตว์ I'm going all time มึงเป็นมิตรสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่กูไม่ลอบกัดส่วนมึงอะมีกันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยสัตว์อาจจะมีกันน้อย แต่กูคนร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มึงบอกมีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัตว์ Love someone มัน Mary Jane but she got